ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันทุกข์อะไรนะมันก็ทุกข์แบบสุดโต่งนี่แหละ สุดโต่งในใจของมันนั่นแหละ ทุกข์ทุกข์มันบีบคั้นในหัวใจนะมัน มันจะตายนะมันไม่อยากอยู่ แต่ก็ไม่มีความรู้สึกคิดว่าจะฆ่าตัวตายนะ คืออยากจะตายให้มัน ดับความรู้สึกนึกคิดที่ว่ามันเร่าร้อนอยู่เดี๋ยวนี้นี่ที่บีบคั้นหัวใจอยู่เดี๋ยวนี้ ได้เกิดใหม่ในเทวโลก ภาวนาละกิเลสที่นั่นในความรู้สึกนะ มันก็บ้าตามปฏิภาษานักปฏิบัตินั่นแหละ แต่พอผลสุดท้าย มันก็ไม่ตายอืมถ้าไม่ถึงที่มันก็ไม่ตายแต่ถึงที่แล้วยังไงก็ตาย ว่า เพราะว่าตกหน้าผามา ตกหน้าผาไปสลบพอรู้สึกตัวขึ้นเอ้า มันจะไปตายนี่ว่า เหมือนที่เดินข้ามทุ่งใหญ่นเรศวร คือมันหมดแรงนะก็ไม่ได้ฉัน ไม่ได้ฉันอยู่สามวัน อืมไปหมดแรงอยู่ที่ ด่านป่าไม้สุดท้าย ที่จะเข้า จะแก่ก่อนที่จะถึงวาจคุ อ่าไปหมดแรงอยู่นั่นแหละ ผมไปโอ้ว่ามันยังไงความรู้สึกนะ มันมันสุดโต่งเลยนะเรานี่นะ พอไปไปแล้วมัน ไม่บิณฑบาตนี่คงจะเป็นวิบากกรรมเรานั่นแหละ มันก็เห็นป่าไม้บ้านป่าสุดท้ายที่จะถึง จะแก่ ก็มีจะแก่แล้วว่าจะกุเราเข้าเส้นนั้น เส้นอะไรห้วย ไม่ใช่ว่า ดงเสือเต้นหรืออะไรนี่ ลืมนะนานแล้ว นี่พูดถึงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรานี่มันถ้าจะบอกว่ามันสุดโต่งมันก็สุดโต่งนะ อ่าไปไปแล้วก็โอ้คงในความรู้สึกนะเขาได้ฉันอยู่นะคิดว่านะเขาเห็นป่าไม้อืมที่ว่า เขาเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่สุดท้ายก่อนที่จะถึง จะแก่ อืม พอไปปั๊บ พวกนั้นยังไม่ตื่นยืนอยู่ ยืนอยู่ ยืนนานยืนฟังก็ ไม่พูดไม่จาอะไรอยู่ข้างในก็เงียบ แล้วก็เดิน ไปอีกจุดหนึ่งมันมีอยู่สองสองที่พักนะเดินไปนั่นก็มีก็เดินกลับมาผู้เดินกลับมาก็เลยเห็นป่าไม้เขาออกมาคนหนึ่ง โอ้ยอาจารย์ว่า ตอนวันวันนี้ผมอยู่คนเดียวว่า ไม่ได้หุงข้าวไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่บาปกรรมเรา โอ้ แต่เขาบอกว่าก็คนเดินทั้งวันทั้งคืนนะ ถ้าลูกเห็นในทุ่งใหญ่ลูกอย่าเข้าใจเลย ก็เดินทั้งวันทั้งคืน เพื่อจะให้มันทะลุ จุดนั้นที่ที่ที่ ไอ้แถวไอ้ป่าไม้ต้นต้นไอ้ป่าไม้ที่ว่า ไอ้ชุดแรกของเขาบอกว่าเดินตรงไปนี่แล้วก็จะถึงจุดนั้น อ้าวก็ก็ยอมนะถ้าตายก็คือตายตรงนั้นนะ วันที่สองวันที่สามไปโอ้ <laughs> บิณฑบาตเจ้านี้ก็ออกมากำลังใส่ผ้าขาวมาตัวเหน็บเหน็บ ผมไม่ได้หุงข้าวว่า ผมยังไม่มีอะไรกินเลยว่าอย่างนี้พระพูดอย่างนั้นแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เปลี่ยนบาตร อืมแล้วก็มานั่ง ฉันน้ำอยู่ที่พักมันหนาวนะมันหนาวในช่วงเทศกาลฤดูหนาวพอดี แล้วก็ต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนแล้วก็ ฉันน้ำร้อนนั่นแหละ กัดฟันสู้เดินตั้งแต่ สองอะไร ไม่ใช่ หนึ่งโมงเช้า ถึงตรง ที่เราสลบนั้น ดูนาฬิกาแล้วห้าโมงห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกา มันตามลายที่เรื่องเรื่อง มันก็ท้าท้าทายกับลูกไงพอตามลายที่ตามลายอ้าวเริ่มเริ่มแล้ว เริ่มที่ว่าต้นไม้มันหมุนไปหมุนไปหมุนไปอ้าวเริ่มแล้วว่า ทีนี้ก็ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ ค่อยๆขยับขยับขยับไปก็เลยเอา บาตรวางบาตรวาง ก็เอา หัวพาดกับ ท่อนไม้ท่อนไม้นี่เป็นต้นไม้ตายนะอยู่ในทุ่งใหญ่นะพอต้นไม้ตายนะแล้วก็ข้างหัวพาดหัวพาด ความรู้สึกดับเลยสติจ่ออยู่นะจ่ออยู่ค่อย จางไปจางไปดับไปหมดเลยหายเงียบ คือไม่ได้มันไม่ได้เหมือนจิตรวมนะ มันเหมือนกับมันขาดไปเลยเมื่อมันตายไปเลยนั่นแหละก็ตั้งสติไว้เพราะมันเหนื่อยเหนื่อยจุดไหนก็ค่อยเหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้า หายไปหายไปความรู้สึกเลือนลางไปเลือนไปก็หายเงียบ นี่ทุ่งใหญ่นเรศวร โอ้ไม่รู้ว่า นานหรือไม่นานแล้ว ไม่รู้ว่ากี่วันแล้ว เพราะว่านึกว่าตายแล้วนะอ่านึกว่าตายแล้ว พอรู้สึกตัวขึ้น ที่ที่รู้สึกตัวพอได้ยินเสียงพวกควายป่าหรือวัวป่าเดินนี่ เดินเดินแล้วน้ำน้ำมันมันมันเหยียบน้ำเป็นน้ำซับเหมือนน้ำมันขึ้นมา เหยียบดังก็แป๊บก็แป๊บ แล้วก็พวกสัตว์ที่ใหญ่หน่อยไปหักต้นไม้หักอะไรก็รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวโอ้ยังไปไม่ได้นะ โอ้ไม่ตายว่ะ มองดูบาตรอยู่ข้างๆนะบาตรบาตรอยู่ข้างๆนะ มองดูบาตร อืมมองดูบาตรแล้วก็ วางเพราะตอนนั้นมันมันประมาณ ประมาณสักสิบ สิบโมงประมาณนี้แหละ ประมาณนะแล้วเราก็เลยคานไปคานไปตอนนี้คานแล้วนะอืมคานคิดคือน้ำน้ำหมดน้ำเขาหมดไง คิดว่าจะ ได้ยินเสียงคงจะเป็นน้ำแน่นอน มันเดินไม่ได้เขาก็คานขยับ ขยับไปทีละก้าวสิครับพ่อมันไม่ตายนะ อืมเรารู้ถึงแม้แต่หมาหมามันขาหักมันก็ยังคานไปหาสถานที่ที่มัน พอที่จะอยู่ที่จะพักได้อยู่นี่เราไม่รู้แต่แท้ นั่นแหละ ทำไมจึงจะไม่มีสติกำลังปัญญา นั่นพวกสัตว์เดรัจฉานมันก็ยังรู้วิธีการรักษาตัวของมันแต่ก็ไม่คิดว่า อยากจะมีชีวิตนะ แต่มันยังไม่ตายเฉยๆเมื่อไม่ตายแล้วอยู่ไงเพราะความรู้สึกนะ ไม่ได้ยินเสียงน้ำอ๋อคานไปคานไป นี่มันเป็นนั่นนะมันเป็นได้ รอยเท้าของพวกวัวพวกควายป่านี่แหละ เหยียบลงไปนี้ มันก็มันเหยียบลงไปไม่ลึกนะลูกนะ จะเอาธรรมกกเข้าไปกองมันก็ไม่ได้ เพราะว่า มันมันไอ้ไม่ได้ลึกลงขนาดนั้นเพราะที่จะเอาธรรมกกกองได้ เพราะเพราะมัน ไอ้น้ำน้ำที่มันเป็นซับนี่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะพอไหลไปเรื่อยๆนั้น ในถ้าพูดถึงว่าในพระวินัยนี่ถ้าจะเป็นน้ำที่ไหลนี่ คือท่านอนุญาตเลยนะ เราก็เลยวาง เอาผ้าเอาผ้านี่นะเอาผ้าขาวนี่เอาผ้าขาวที่เราใช้บังสกุลอยู่ในป่าช้ามานี่วางวางบนได้นั่นวางบนได้ ไอ้ไอ้รอยรอยเท้าของพวกสัตว์ป่า นั่นแหละแล้วก็ค่อยบีบมันลงไป ลงไป นั่นไงลูก เนี่ยเราก็ค่อยเอามือมาล้างหน้ามาลูบหัวแล้วก็ค่อยเอาใส่ปากเพราะมีผ้าขาวรองแล้วนี่ มันก็ทำประกบกองแล้วนี่ก็ลงผ้าขาวรองแล้วก็ค่อยใส่ปากใส่โอ้ ค่อยชื่นขึ้นอืมค่อยความรู้สึกไงมันสดชื่นขึ้นทำนองนั้นแหละ ปุ๊บปั๊บตอนนี้เขายังเดินไม่ได้อยู่นะ ก็นั่งขึ้นแล้วนั่งนั่งยองๆลองดู หายใจลึกๆโอ้มันไม่ตายว่ะ ไปดูท้องนี่เหมือนกับมันกิ่วไปหมดเลยนะเพราะมันมีอะไรในท้องไงลูกเข้าใจไหมในท้องไม่มีอะไรนะ พูดง่ายๆว่าน้ำมันก็ยังไม่มีลูกลองคิดดูนะไม่ต้องไปพูดถึงว่าอาหารนะเออ เวลาเราสลายไปสลายตายขนาดนั้น เราก็ถึงกล้า พูดให้หมู่ให้คณะฟังเลยว่าเรื่องภาวนาไม่ต้องมาสอนไง เดี๋ยวเข้าใจไหมที่พ่อกล้าพูด ไม่ต้องมาสอนเรื่องภาวนา ไม่ต้องมาสอนเรื่องธุดงค์ กล้าไหมล่ะเราว่างั้นน่ะเห็นแต่ปลากันในย่ามมีอะไรบ้างอยู่ในนั้น ฮะลองคิดดูที่ในย่ามมีอะไรก็โอ้นั่น บะหมี่ข้าวสาร อาหารแห้ง อืม เฮ้ยนี่ผมนี่ไม่ได้ผิดพระวินัยนะเมื่อภิกษุเดินทางไกล ผมก็เลยใช้ตัวนี้ผมว่างั้นอ้าวเจตนาลามกไหมพวกเธอเดินทางไกลไหมแล้วพวกเธอจะไปไหนล่ะ พวกเธอต้องคำว่าเดินทางไกลพวกเธอต้องมีเจตนาว่าจะไปจุดนั้น แค่นั้นเองอันนี้ไปเที่ยวเฉยๆ เลยเอาพระวินัยข้อนี้มาเอาแล้วก็ไม่ว่าเขานะอันนี้พูดให้ฟังแค่นั้นแหละ เวลาเราพอเรารู้สึกตัวพอเราสดชื่นขึ้นเราค่อยขยับพระกายขยับอะไร โอ้ ยังเดินไม่ได้นะก็ต้องอย่างทุลักทุเล ค่อยเอานี้มา เอาหัวมาพาดกับขอนไม้เหมือนเดิมค่อยครับตอนนี้ถ้าว่า ไม่ไม่ไม่ได้คานแบบว่าลากขานะขาพอมีแรงก็ค่อยอุ้ยระบมไปหมดนะ เหมือนกับท่อนไม้ใหญ่ๆทุบขาทุบแขนทุบเนื้อทุบตัวคือมันระบมแล้วปี้ไปเหมือนกับโดนทุบเหมือนกับกระดูกละเอียดไปหมดทำนองนั้น มันคันมันก็นอน เอ๊ะว่า หมกเทวดาแล้วทราบนะว่า ถ้าตายแล้วถ้า ใครมี อะไรล่ะมีฤทธิ์มีเดชมีอะไรก็มาเผาเราหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ห่วงร่างกายหรอกแต่พูดถึงว่าเราอยู่ป่าอยู่เขาต้องอย่างนั้น เราเคยอยู่กับอะไรล่ะเราอยู่กับ ลักษณะที่บอกว่าเราอยู่กับ ใจของเราที่มีความรู้สึกว่า พวกเทวดาพวกกายทิพย์คือญาติของเรา ความรู้สึกของเรานั้น นะดูดูแต่ว่าถ้าเราตายแล้วก็พากันเผาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้บอกให้มาดูแลรักษานะ อืมคือบอกให้เผาอย่างเดียว ลูกก็ใหญ่อย่าง นั่น นอนไปอีกอีกคืนหนึ่ง เอาหัวพาดต้นไม้ <laughs> อีกคืนหนึ่ง ตั้งแต่เอ้ยใช่ละเพราะตอนนั้นที่ที่ไปนั่น มันเป็นไม่รู้ว่ากี่วันก็ไม่ได้ดูในไม่ได้ดูนั่นเพราะปฏิทินไม่มี ไม่ดูกี่วันนะเขาไม่ได้สนใจละ อันนี้ก็ ก็ดับไปตั้งแต่โน่นอีก พอรู้สึกตัวขึ้น อีกเป็นวันใหม่อีก ลองลองคิดดูนะ ตอนนี้มันคงจะสดชื่นตรงนั้นก็คานไปเออก็ขยับขยับตัวได้แล้วค่อยเดินใช้ไม้เท้าค่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปที่รอยเท้าของสัตว์ป่ากลุ่มนั้นแหละมันก็มันก็หากินแถวนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้มาหาใกล้เรานะมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะก็หากินก็เท่าเท่านี่แหละเท่าต้นแต่ต้นนี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ ก็แค่นี้แหละ ประมาณสักสิบเมตรนี่แหละแต่มันก็ไม่มาหาเรานะ ฮะมันก็ไม่ใช่ว่าที่เหนือที่อะไรนะเพราะมันจะเป็นต้นไผ่ต้นไผ่แล้วก็ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ว่ามันมันเป็นต้นต้นไม้ที่มันตายสนิทแล้วมันก็พาดลงไปตรงนั้น เราก็เอาหัวพาดตรงนั้นไว้โอ้ว่า เดินได้ไหมเนี่ย นั่นในวันที่สาม ขยับได้นะขยับแข้งขยับขาที่บอกว่าเออพอเดินได้คล้องผ้าเช็ดบาตร เพราะว่าไม่มีน้ำจะล้างไง เช็ดบาตรเอานี่เช็ดเอาผ้าเช็ดบาตร ดูกลิ่นไม่มีอะไรที่บอกว่าเป็นอาบัติไม่มีกลิ่นหืน ไม่มีกลิ่นที่บอกว่าเป็นพิษเป็นภัยที่ในลักษณะที่ว่าเป็นอาหาร ที่เป็นพิษเป็นภัยทำให้ใจไม่สงบในภาคปฏิบัติจะไม่มีเรานี่เช็ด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 แล้วก็ ใช้ได้ เบนบิณฑบาต โอ้ มันก็ไกลนะ จากจุดเราเดินนั่นนะเข้าวาเข้าตะแกนะอืมตะแกนี้มันมันก็จะเข้าไปอีกมันก็จะถึงวาจากุ ที่เป็นวัดของท่านอาจารย์เสถียร สมัยก่อนเราเดินเก่งนี่ใช่ไหมล่ะขนาดเป๋ซ้ายเป๋ขวานี่โอ้ย ไม่มีอะไรจะต้านทานหลวงปู่ได้นะใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธาน นั่นเราจึงกล้าท้าในสามแดนโลกธาตุนี่นะ พ่อเราเลิศพ่อเราประเสริฐสละเป็นสละตายมานี่เราแค่เนี้ยธุลีติดฝ่าเท้าของพระองค์ ลองคิดดูที่ กล้าไหมล่ะถ้ากล้าก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้ เช้าตู่คำว่าเช้าตู่นี้ก็คือ มองได้ว่ามันสว่างแล้ว เราก็แค่นั้นแหละเช้าตู่เรานะ มันสว่างแล้วนี่ ปุ๊บปั๊บไปแล้ว กว่าที่จะเข้าไปถึงในบ้านเกือบ แต่ว่าเกือบว่าพวกในบ้านเขาหนีหมด ลองคิดดูนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ว่าก่อนที่จะเดินเข้าไปที่ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังซักผ้าอยู่ เขาถามเรา พอเขาถามเราปั๊บ เราก็พูดมีแต่ผมพูดไม่ออกนะลูกนะระดับนั้นพูดไม่ได้หรอกก็เพราะว่ามันกี่วันล่ะสามสี่วันแล้วแล้วจะมีกำลังที่ไหนมาพูดนะลูกลูกต้องเข้าใจด้วยและก็คนไม่ชอบพูดด้วยอย่าพูดหายมันเลยสอนก็สอนตัวเองนั่น ไปหาสอนคนอื่น ไม่มีในบัญญัติ ถ้าตัวเองยังไม่สามารถ เอาตัวเองตลอดรอดฝั่ง มีสติกำลังปัญญา ฉลาดเฉลียวอย่าดีกว่าอย่ามายุ่ง ยุ่งกับตัวเองนั่นอย่าไปยุ่งกับบาสุกาแล้วอย่าไปคิดที่จะสอนใครสอนตัวเองนั่นให้มันตลอดรอดฝั่งก็คือจบ ถ้าสอนตัวเองได้ก็คือพระคือสัมมานะแท้ อย่าคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ พระพุทธเจ้านั้นเลิศพระพุทธเจ้านั้นประเสริฐ นั่นเป็นครูของมนุษย์เป็นครูของเทวดาเป็นครูของผม นี่พวกเรามันไม่ประเสริฐหรอกมันประเสริฐเพราะทิฏฐิมานะเข้ามาที่ว่ามันประเสริฐมันเลิศนั่นแหละบอกว่าข้าพเจ้านี่สิ้นสงสัยแล้วข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันสิ้นสงสัยแบบไหนล่ะฮะฮะมันสิ้นสงสัยแบบไหนนั่นเราก็จะถาม สมัยวิมุตโตเนี่ยครอบในหัวใจของพวกเราอยู่นั่น กิเลสเปรตผียังเต็มในหัวใจอยู่นี่มันยังมีขี้มีเยี่ยวอยู่ยังมีการกระทำโน่นกระทำนี่อยู่ไหนล่ะที่บอกว่าสิ้น มันสิ้นไปไหนล่ะ นั่น เฮ้ยเราไปพูด ผู้หญิงคนนั้นถามดิ อืมแล้วก็พูดมั้งอืมอืม พอกลับมาผู้หญิงคนนั้นก็ซักผ้า ซักผ้า โอ้เราว่า ผู้หญิงก็เราก็มองดูไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผู้สาวเพราะเขาใส่เสื้อสองสองท่อน แต่ผู้สาวกะเหรี่ยงนี่ก็จะใส่เสื้อท่อนเดียวนะเป็นเสื้อกระสอบนะ แต่นี้เขาเขาไม่ใช่ผู้สาวเพราะว่าใส่เสื้อสองท่อน แล้วก็เข้าไปโอ้ทุรักทุเล ก็ลองคิดดูนะลูกนะ เดินเข้าไปในบ้านจนสุดบ้านไม่มีใครใส่บาตรเพราะเขาคงคงบอกว่ามันสายแล้วเขาจะคงจะหนีหมดนั่นแหละ แล้วตรงนั้นก็ไม่มีวัดนะช่วงเราไปนั้นนะ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ที่เราไปนั่นก็คือเราไม่เห็นพระเลยนะหรือว่าเรา หน้ามืดตาลายเราก็ไม่ทราบนะ พอเขาไป พอเข้าไปแล้วก็ โน่นเดินไปสุดบ้านจะแก่นะ จนถึงร่องน้ำที่มันไหลล่อบ้านเข้าไป แล้วก็เดินกลับมาอีก มีหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวนี้เป็นสาวที่ ไม่มีสามีเพราะว่าเขาใส่เสื้อ ไอ้เป็นเสื้อกระสอบที่บอกว่าไม่ได้สองท่อนท่อนเดียว เขาจึงเขาเป็นสาว เดินมา เอาถ้วย ใส่ข้าวหุงมาแล้วก็ทัพพีถือมา เขาก็ไม่ได้มากนะ ถ้วยเล็กๆหรอก เขาเปิดบาตรแล้วยืนเปิดบาตร พูดไม่ได้ มันเหนื่อยแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกว่า โลกทั้งโลกนี้เหมือนมัน มันเขาเรียกว่าอะไรลูกเหมือนมันไม่มี อะไรที่บอกว่า มีสีสันหรือว่า มีความต้องการอะไรที่บอกว่าอยากโน่นอยากนี่แม้แต่นิดนะคือมันเปี้ยไปหมดเหมือนกับโลกเปี้ยไปด้วยเพี้ยไปด้วยทำนองนั้น ความรู้สึกของเรานะ อย่างดูปุ๊บปั๊บ นะใส่ได้บาตร แล้วเราก็เพียงแย้มนะแย้ม มันก็เดินไป ผู้หญิงคนนี้มองตามเราไป เขาไม่กลับนะเขาไม่กลับเข้าไปนะ มองจน เราไปทางโค้งทำไมจึงรู้ เพราะรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเขายังไม่กลับไปไหน ไม่ได้มองกลับไปนะ ไม่ได้มองกลับไปนะรู้ด้วยสัญชาตญาณ คือว่าถ้าเขาขยับนี่เราต้องทราบอันนี้มันก็อยู่ทางโค้งตัวนั้นเรามาโค้งนี้ เขาคงจะกลับเมื่อเมื่อเรารับตาเขาแล้ว เขาคงจะว่าเป็นพระหรือเป็นอะไรทำไมต้องเดินโซซัดโซทีเขาก็ไม่ถาม นั่นนะ เขาเป็นสาวหญิงสาวนี่เขาเขาไม่ได้ถามเรานะ นั่น เขาเขาเห็นเราว่าเราทำไมต้องเอาไม้เท้าไปด้วยไงที่พูดนี่แล้วไม่ต้องต้องเดินแบบ มันไม่ตรงละมันต้องเดินเดี๋ยวก็ก้าวเดี๋ยวก็เถาะเดี๋ยวก็ไปทางข้างเดี๋ยวก็ไปทางไปทางซ้ายไปทางขวาทำนองนั้น ก็มันคนหมดแรงนี่ก็เข้าใจยัง นี่แหละ การที่ท้าทายพวกโรคภัยไข้เจ็บนี่ เป็นพละกำลังจิตที่ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรที่สุดเหมือนกับสามแดนโลกธาตุนี้คิดจะเหยียบ ในอุ้งเท้าให้แหลกละเอียดเลยนี่คือจิตมันอาจปัญหาขนาดนั้นไงที่พ่อพูดให้ฟังนี่ เมื่อเดินมาแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ซักผ้านั่นแหละ อืมพอซักผ้านั่นแหละพอซักผ้าผู้หญิงคนนั้นก็ถามอีกนะ แล้วก็จะ นั่นนะท่านไม่มีแรงพูดพอเดินมาค่อยก็มองตามนะ อืมทำไมเราจึงรู้ว่ามองตามมาไกลแล้วเพราะเราหยุด เราตาลายแล้วก็แลซ้ายแลขวาทางที่เราว่าเราออกมาจากจุดไหนที่เราจะกลับที่ของเรา ผู้หญิงคนนั้นก็ยังมองมองอยู่ อืมแล้วก็จนลับตานู่นแหละเขาก็ซักผ้าอยู่นั่นไง นั่นแหละ เราก็มองดูนี่ แต่ดูสีหน้าเขา มีความทุกข์นะไม่มีความสุขเลย บางทีแฟนทิ้งหรือว่าอะไรนี่แล้วก็ไม่เข้าไปเข้าไก่ <laughs> เป็นความรู้สึกว่าเขาเศร้าอ่ะดูหน้าตาเศร้าสร้อยเหงาหงอย มันก็ไม่มีรสมีชาติเหมือนกับไม่อยากอยู่ ในโลกมนุษย์ทำนองนั้นแหละเรามองดูขนาดเราเราป่วยนะเอ้ยขนาดเราไม่มีแรงเนี่ย เอาเข้าไป นั่นแหละได้ฉัน ข้าว ทัพพีหนึ่ง แล้วลึกถึงพระสารีบุตรเลย เออน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงขณะที่จะฉันภัตนะน้ำตาร่วงที่พระสารีบุตรจำพราหมณ์แก่นั้นได้ นั่นแหละ พราหมณ์แก่นั้นจะขอบวช บวชที่สำนักไหนเขาก็ไม่ยอมที่เพราะแก่แล้วอายุแปดสิบปี เขาไปกราบพระพุทธเจ้าขอบวช ไม่มีใครบวชให้สำนักนั้นก็ไม่บวชสำนักนี้ก็ไม่บวช ไม่ว่าแก่แล้วนี่จะบวชแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเพราะว่ามันแก่แล้ว อ่าอยู่อย่างนี้แหละอยู่กับลูกกับหลานไปทำนองนั้นแหละ เลย ขอกราบทูลพระพุทธเจ้าขอบรรพชา พระพุทธเจ้าตรัสท่ามกลางสงฆ์ว่าใคร เห็น หรือจำ รู้อุปการะคุณ ของพราหมณ์นี้ได้ไหม พระสารีบุตรกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า หม่อมฉันจำได้พระเจ้าค่ะ ว่า หลายปีแล้วที่พราหมณ์แก่นี้เคยใส่บาตรให้ข้าพระพุทธเจ้านั้นทัพพีหนึ่งพระเจ้าค่ะ เห็นไหม กี่ปีละปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงปู่ยังจำเข้าทัพพีเดียวนั้นได้ ลูกลองคิดดูนี่ มหัศจรรย์ไหมล่ะ ภาษาที่บุตรกี่ปีแล้วยังจำได้อยู่นั่น เอ๊ะเราจะงี่เง่าขนาดนั้นเหรอไหนบอกว่าเป็นสักกยบุตรพุทธชิโนรสเนี่ย หลวงปู่ไม่เหมือนหมูนะ อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของสตรีคนนั้น หลวงปู่ยังจดจำจารึกไว้ตลอด แผ่เมตตาส่งไปจุดนั้นตลอดหากแม้นจำไม่ได้แล้วขณะนี้ว่าจุดจุดไหน แต่ยังภาพยังติดตาว่าเรารับใส่บาตรเรายืนรับ บิณฑบาตลูกเขาก็มาใส่บาตรให้เรา เราชำเลืองดูเราจำหน้าได้เลย แต่ทุกวันนี้คงแก่ชราภาพไปแล้ว หรือคงจะไม่อะไรแล้วก็ไม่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 นั่นนั่นไม่เข้าไปก้าวก่ายนะวันนี้ในทุ่งใหญ่นเรศวรเราก็เข้าไปไม่ได้ เพราะต้องมีรถ ล้อใหญ่ๆสูงสูงจึงจะข้ามแม่น้ำไปจุดนั้นจุดนี้ได้ วันนั้นเราไปพักกับตชด ถ้าไม่รีบ เราเข้าจะเข้าจะไปเราก็จะเข้าไปอยู่แต่เส้นนั้นไม่ใช่เส้นที่เราเข้าไปนะ เส้นที่เราเข้าไปอยู่นี่ นี่เส้นอยู่จุดนี้ที่ถ้ำที่วดึง ออกจากถ้ำที่วดึงนั้นเลยเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ หลายวันนะ พักเป็นจุดเป็นจุดไป เขาบอกว่าเราเดินวันละกี่กิโลที่เราไม่ได้สน เพราะการเดินการยืนการนั่งการนอนเป็นภาวนา ทั้งหมดไม่มีคำว่าชั่วโมง นาทีวินาทีวัน เดือนกลางคืนกลางวัน คือไม่ได้สนเหนื่อยไปไม่ไหว ค่อยพัก ไม่ได้สนใจว่ากลางวันหรือกลางคืน ขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยจะเอาตอนนั้นจะเอาตอนนี้อยู่สบายโอ้ยไม่มี ถ้าเราอยู่สบายก็แสดงว่าเรานั้นไม่ได้ทดแทนบุญคุณที่เลิศที่ประเสริฐของสมณะโคดมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของไตรภพ เราก็ไม่ใช่ศากยบุตรพุทธชิโนรสสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิ ไม่ใช่ลูกยอดกตัญญู เราคิดของเราอย่างนั้น เราต้องเอาอย่างนั้นต้องสลับเป็นสลับตายสลบสลายเหมือนพ่อเรานั่นทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะจบ ถ้าไม่เคยสลบก็สงสัยพ่อตัวเอง นั่นเรื่องของเรื่องมัน